สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 14 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ท่อนพันธุ์หญ้าใช้ปลูกเลี้ยงสัตว์ค่ะ ตัวนี้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้ ตัวหญ้าหวานอิสราเอลเป็นหญ้าที่ถ้าเทียบกับสายพันธุ์อื่นนะคะ หรือว่าหญ้าชนิดอื่นก็คือตัวนี้จะมีโปรตีนอยู่ในตัวของเขาสูงถึง 20% เลยนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ ตัวนี้ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนค่ะ ชุดนี้ก็เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านน้อยจอมศรี ตำบลฮางโฮง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ คุณพี่ท่านนี้ติดต่อแล้วก็นำท่อนพันธุ์ไปปลูกกับทางสวนมาก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็กลับมาสั่งซ้ำอีกค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกนะคะ ทักมาสอบถามได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ